บทที่ 4 เปรียบเทียบกับหลักธรรมอื่นการเปรียบเทียบ การวิเคราะห์ปัญหาด้วยปัจจัย 24 กับหลักธรรมอื่นๆในพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางที่ช่วยให้เราเข้าใจได้ว่า แต่ละหลักธรรมมีลักษณะเฉพาะในการใช้ มองปัญหา และแก้ปัญหาอย่างไร แนวคิดหลัก การมองปัญหาในทางพุทธ ปัญหาในชีวิตไม่ใช่สิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากกิเลสอวิชชากรรมปัจจัยแวดล้อม ดังนั้นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากการเข้าใจ ปัญหามาจากอะไร เหตุเกิดขึ้นอย่างไร ปัจจัยจะจัดการกับมันได้อย่างไร ทางออก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปรียบเทียบ ปัจจัย 24 กับหลักธรรมอื่นๆ หลักธรรมลักษณะจุดเด่นใช้สำหรับปัจจัย 24 วิเคราะห์ความสัมพันธ์เชิงเหตุผลระหว่างสภาพธรรม ละเอียด เชิงระบบ แสดงความเชื่อมโยงของธรรมชาติทั้งหลาย เข้าใจว่าปัญหาเกิดจากปัจจัยใดบ้าง เช่นโทสะเกิดจากอารัมมนาปัจจัยอิทัปปัจจยตา ปฏิจจสมุปบาทกฎแห่งเหตุและผลแบบวงจร เพราะอวิชชามีอยู่วิญญาณจึงมี แสดงกระบวนการเกิดทุกข์แบบเป็นวงจร เข้าใจว่าทุกข์เกิดจากอะไรนำไปสู่การหยุดวงจรทุกอริยสัจสี่บอกว่า ทุกข์มีอยู่จริง มีเหตุ มีทางดับ และมีหนทางดำเนินไปสู่การดับทุกข์ เป็นแผนที่นำทางสู่การดับทุกข์ ใช้เป็นกรอบใหญ่ในการแก้ปัญหาชีวิต ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขังอนัตตา มองว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ทนไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ทำให้ปล่อยวางได้ใช้ปลดปล่อยความยึดมั่นในปัญหา สติปัฏฐานสี่พัฒนาสติผ่านกายเวทนาจิตธรรมฝึกให้มีสติรู้ทันปัญหาขณะเกิด ใช้เป็นเครื่องมือในการรับรู้ปัญหาอย่างตรงไปตรงมา จิตตานิเทศ10มองโลกอย่างเป็นกลางด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาลดความยึดติดและอารมณ์รุนแรงใช้ปรับทัศนคติเมื่อเจอปัญหาคนหรือสถานการณ์ เปรียบเทียบในเชิงการวิเคราะห์ปัญหา หลักธรรมวิธีมองปัญหาตัวอย่างการใช้ปัจจัย 24 วิเคราะห์ว่าปัญหานี้เกิดจากปัจจัยอะไรบ้าง เช่นโทสะเกิดจากเหตุปัจจัย โทษมูละ อารัมมนาปัจจัย อารมณ์กระทบ เมื่อโกรธเพราะเห็นว่าเกิดจากอารมณ์และกิเลส จึงสามารถจัดการได้ปฏิจจสมุปบาทมองว่าปัญหานี้เกิดจากกิเลสอวิชชาแล้วก่อให้เกิดเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะความเครียดจากงานเกิดจากความยึดติดในความสำเร็จ อริยสัจสี่รู้ว่า ความเครียดคือทุกข์ เกิดจากความอยาก สามารถหายได้ ทางคือมรรคมีองค์8ความเครียดจะหายได้ถ้าฝึกสมาธิ สติและปัญญาไตรลักษณ์มองว่าปัญหานี้ไม่เที่ยง ทนไม่ได้ ไม่ใช่ของเราจึงปล่อยวางได้ความโกรธจะหมดไปเองไม่จำเป็นต้องยึดติดสติปัฏฐานใช้สติรู้ทันความเครียดขณะเกิด ไม่ถูกมันครอบงำเมื่อเครียดระลึกได้หายใจลึกๆกลับมามีสติจิตตานิเทศใช้เมตตากรุณาและอื่นๆเพื่อลดความขัดแย้งภายในจิตใจต่อว่าตัวเองน้อยลงเมื่อเจอปัญหา สรุปเปรียบเทียบ หลักธรรมโฟกัสหลักใช้เมื่อไหร่ปัจจัย 24 ความสัมพันธ์เชิงเหตุผลวิเคราะห์ว่าปัญหามาจากอะไรปฏิจจสมุปบาทวงจรเกิดของทุกข์เข้าใจที่มาของปัญหาอย่างลึกซึ้ง อริยสัจแผนที่การแก้ปัญหาใช้เป็นกรอบใหญ่ในการแก้ปัญหาไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงและความไม่ใช่ของเรา ใช้ปล่อยวางเมื่อเจอปัญหาที่แก้ไม่ได้สติปัฏฐานการรู้ทันจิตขณะเกิดใช้ในขณะเผชิญปัญหาจิตตานิเทศการปรับทัศนคติใช้เมื่อเจอปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคนอื่น ตัวอย่างรวม ความเครียดจากงานดุยจีรูชาญ หลักธรรมวิเคราะห์ปัญหาด้วยหลักธรรมนั้น ปัจจัย 24 ความเครียดเกิดจากอารัมมณปัจจัย งานดุยจีรูชาญ เหตุปัจจัย ความคาดหวังสูง สหชาตปัจจัย จิตที่เครียดเกิดพร้อมกับเวทนาลบ ปฏิจจสมุปบาทเพราะมีอวิชชาไม่รู้ว่างานไม่จำเป็นต้อง perfect จึงทุกอริยสัจทุกความเครียด สมุทัยความคาดหวัง นิโรธความสงบ มรรคการฝึกสติไตรลักษณ์ความเครียดไม่เที่ยงคลายตัวได้แน่นอน สติปัฏฐานระลึกได้ว่า ตอนนี้เรากำลังเครียด ไม่ถูกความเครียดครอบงำจิตตานิเทศใช้เมตตาต่อตัวเองไม่ตำหนิตัวเองมากเกินไป สรุปแบบกระชับ ปัจจัย 24 ช่วยให้เข้าใจว่าปัญหามาจากอะไรบ้าง ปฏิจจสมุปบาทช่วยให้เห็นวงจรทุกอริยสัจช่วยให้มีแผนที่การแก้ปัญหาไตรลักษณ์ช่วยให้ปล่อยวางสติปัฏฐานช่วยให้มีสติรับรู้ปัญหาจิตตานิเทศช่วยให้ใจเย็นลง หากคุณสนใจสามารถเลือกหลักธรรมได้หลักธรรมหนึ่งเพื่อให้ผมช่วยวิเคราะห์ปัญหาชีวิตของคุณได้เลยนะครับ-4.1 ปฏิจจสมุปบาท อิทัปปัจจยตา ปฏิจจสมุปบาท อิทัปปัจจยตา เป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงกระบวนการเกิดของสภาวะต่างๆ โดยอาศัยปัจจัยหรือที่เรามักเข้าใจว่าเป็นกฎแห่งเหตุและผลในทางธรรม ความหมายของปฏิจจสมุปบาท คำว่า ปฏิจจสมุปบาท มาจาก ปฏิจจเพราะอาศัยสมุปบาทเกิดขึ้น แปลรวมว่า การเกิดขึ้นเพราะอาศัยกัน นิยามโดยสรุป ปฏิจจสมุปบาทคือหลักธรรมที่สอนว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ล้วนมีเหตุปัจจัยรองรับและไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆโดยขาดเหตุ เป้าหมายของปฏิจจสมุปบาท เพื่อให้เราเข้าใจ 1. ทุกสิ่งมีเหตุที่ทำให้เกิด 2. ทุกอย่างไม่ใช่ เกิดเอง หรือถูกสร้างโดยผู้อื่น 3. การดับได้ต้องกำจัดเหตุที่ทำให้มันเกิด 4. นำไปสู่การหยุดวงจรทุกข์ ตัวอย่างง่ายๆของปฏิจจสมุปบาท สิ่งเหตุที่ทำให้เกิดต้นไม้โตเมล็ด น้ำ ดิน แดดไฟไม่เชื้อเพลิง ออกซิเจน ประกายไฟความโกรธอารมณ์กระทบ กิเลส ความเข้าใจผิดความเครียดงานดุยจีรูชาน ความคาดหวัง ความกลัวล้มเหลว ปฏิจจสมุปบาทแบบเต็มรูปแบบ วงจร 12 ข้อ ที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาก็คือ ปฏิจจสมุปบาทแบบ 12 องค์ หรือ อบายมุข 12 ประการ ที่แสดงให้เห็นว่าทุกข์ในวัฏสงสารเกิดขึ้นอย่างไร และจะดับได้อย่างไร 12 ขั้นตอนของปฏิจจสมุปบาท ลำดับชื่อข้อความหมายคำอธิบาย 1 อวิชชาความไม่รู้แจ้งเห็นจริงไม่รู้อริยสัจ 4 ไม่เห็นไตรลักษณ์ 2 สังขารกรรมที่ปรุงแต่งไว้จากความไม่รู้ทำกันมาดี ชั่ว 3 วิญญาณจิตที่ไปสู่ภพใหม่กรรมดันให้วิญญาณไปเกิดใหม่ 4 นามรูปจิตและกายใหม่เกิดร่างกายและจิตใหม่ในภพใหม่ 5 สลายตนะอายตนะ 6 คือตาหูจมูกลิ้นกายใจมีอายตนะครบในการรับรู้ 6 ผัสสะการสัมผัสอารมณ์อายตนะกระทบกับอารมณ์เกิดผัสสะ 7 เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เฉยเฉยรับรู้แล้วเกิดความรู้สึก
มันแห้งเนาะ ฮ้อนอยู่ในบ้านฮ้อนอยู่
8 ตัณหาความอยากได้อยากมี
มีได้เยอะ
อยากเป็นจากความรู้สึกเกิดความอยาก 9 อุปาทานการยึดมั่นอยากแล้วยึดมั่นในสิ่งนั้น 10 ภพสถานะแห่งการดำรงอยู่ยึดแล้วเกิดภพใหม่ชีวิตใหม่ 11 ชาติการเกิดใหม่มีชีวิตใหม่ในภพนั้น
ธรรมดามัน
12 ชรามรณะแก่และตายแล้วก็แก่ตายวนเวียนไม่จบสิ้น
มันเบาแบบท่านเนาะ
แนวคิดสำคัญของปฏิจจสมุปบาท แนวคิดอธิบายเหตุและผลเชื่อมโยงกันไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ
มันหาดยุ่งไป
ไม่มี
มา
ตัวผู้กระทำ
มันหาดยุ่ง
ทุกอย่างเป็นเพียงกระบวนการของธรรมชาติ สามารถหยุดได้หากตัดเหตุแรก อวิชชา ทุกข์ก็จะหยุดลงไม่ใช่เรื่องโชคชะตาทุกอย่างขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เราควบคุมได้บางส่วน วิธีนำปฏิจจสมุปบาทมาใช้ในชีวิตจริง
เรื่องตี เรื่องสิ
1. มองปัญหาอย่างเป็นระบบแทนที่จะโทษคนอื่นหรือโชคชะตาลองถามว่า ปัญหานี้เกิดจากอะไร แล้วเราจะจัดการกับเหตุนั้นได้อย่างไร
ปัญหามันอยู่มันเป็นสิ่ง คนที่ฟัง
2. ฝึกสติรู้ทันเมื่อเห็นว่า ความโกรธเกิดจากผัสสะเวทนาตัณหา ฝึกสติรู้ทันขณะเกิดผัสสะเพื่อลดโอกาสเกิดโทสะ
โอ้ย
3. ปล่อยวางรู้ว่าทุกอย่างเกิดจากปัจจัยไม่จำเป็นต้องยึดมั่น 4. เปลี่ยนพฤติกรรมหากปัญหามาจากสังขาร
คนเฮาเกิดมา ใจไปคิดนั่นคิดนี่
กรรมเก่า สร้างกรรมใหม่ที่ดีเปลี่ยนอนาคตได้
มันบ่พอว่างว่าง
ตัวอย่าง ความเครียดจากงานดุยจีรูชาน ขั้นตอนวิเคราะห์ด้วยปฏิจจสมุปบาทอวิชชาไม่รู้ว่างานไม่จำเป็นต้อง perfect สังขารทำงานด้วยความคาดหวังสูงวิญญาณจิตที่ยึดติดกับผลงานนามรูปร่างกายเครียด จิตฟุ้งซ่านสลายตนะตาเห็นงานดุยจีรูฌานผัสสะรู้สึกว่าทำไมงานเยอะจัง เวทนารู้สึกหนักใจตัณหาอยากให้งานหมดเร็วๆอุปาทานยึดติดกับเวลา deadline ภพชีวิตกลายเป็น คนทำงานเครียด ชาติเครียดจนสุขภาพเสียชรามรณะแก่เร็ว เสี่ยงโรค ถ้าจะหยุดวงจรนี้ต้องเริ่มที่อวิชชาคือรู้แจ้งว่างานไม่จำเป็นต้อง perfect ประโยชน์ขององค์การศึกษาปฏิจจสมุปบาท ประโยชน์อธิบายลดความยึดติดรู้ว่าทุกอย่างเกิดจากปัจจัยไม่ใช่ของเราเข้าใจชีวิตมากขึ้นรู้ว่าทำไมชีวิตเป็นแบบนี้เพราะเคยทำอะไรไว้มีสติรับรู้ปัญหารู้ทันว่า ความโกรธเกิดจากอะไรจะได้ไม่ตามใจมีพลังเปลี่ยนชีวิตรู้ว่าถ้าเปลี่ยนเหตุผลก็เปลี่ยนได้ แหล่งอ้างอิงเพิ่มเติม พระอภิธรรมปิฎกปัจจยวดีวิเคราะห์ปัจจัยอย่างละเอียดปฏิจจสมุปบาทในพระไตรปิฎกพบได้ในหลายสูตรเช่นมูลปัณณาสงานเขียนของปอ อ่าง ปยุตโตพุทธธรรม อภิธรรมศึกษาคำสอนหลวงพ่อปราโมทย์ปาโมชโชวิปัสสนาและการดูจิต หากคุณสนใจสามารถขอให้ผมช่วยวิเคราะห์ปัญหาชีวิตของคุณด้วยหลักปฏิจจสมุปบาทได้เลยครับ
-4.1.1 ปัจจัย 24 เป็นการขยายความปฏิจจสมุปบาทในเชิงอภิธรรม คำถามนี้ลึกและละเอียดมากครับเรามาทำความเข้าใจกันว่าทำไมปัจจัย 24 ถึงถูกมองว่าเป็นการขยายความของปฏิจจสมุปบาท อิทัปปัจจยตา ในแง่ของพระอภิธรรม แนวคิดหลัก ความสัมพันธ์ระหว่างปฏิจจสมุปบาทกับปัจจัย 24 สรุปก่อน ปัจจัย 24 เป็นการขยายความของปฏิจจสมุปบาทในเชิงอภิธรรม โดยแสดงรูปแบบความสัมพันธ์เชิงเหตุผลระหว่างสภาพธรรมอย่างละเอียดและครอบคลุมมากขึ้น แล้ว ปฏิจจสมุปบาท คืออะไร ปฏิจจสมุปบาท แปลว่า การเกิดขึ้นเพราะอาศัยกัน เป็นหลักสำคัญในพระพุทธศาสนาที่ชี้ให้เห็นว่า สิ่งนี้เกิดเพราะสิ่งโน้นเกิด สิ่งนี้ไม่เกิดเพราะสิ่งโน้นไม่เกิด เรียกว่าอิทัปปัจจยตากฎแห่งเหตุและผลโดยอาศัยกัน การใช้ในวงจร 12 องค์ อบายมุข ตัวอย่างที่เราคุ้นเคย อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณ ชาติเป็นปัจจัยเกิดชรามรณะ นี่คือการแสดงความสัมพันธ์เหตุผลในระดับกว้าง แล้ว ปัจจัย 24 คืออะไร ปัจจัย 24 คือการจำแนกประเภทของความสัมพันธ์เชิงเหตุผลระหว่างสภาพธรรมที่ละเอียดและเฉพาะเจาะจงมากขึ้น แต่ละปัจจัยแสดงถึงลักษณะขององค์การเป็นปัจจัย เช่น ปัจจัยลักษณะเหตุปัจจัยเป็นเหตุให้เกิดสหชาตปัจจัยเกิดพร้อมกันอารัมมณปัจจัยเป็นอารมณ์ที่ถูกอาศัยอธิปติปัจจัยเป็นปัจจัยเหนือกว่าและอื่นๆรวมทั้งหมด 24 ประเภท เปรียบเทียบ ปฏิจจสมุปบาท vs ปัจจัย 24 ประเด็นปฏิจจสมุปบาทปัจจัย 24 จุดประสงค์แสดงวงจรของเหตุและผลในระดับกว้าง แสดงรายละเอียดของความสัมพันธ์ระหว่างภาวะต่างๆระดับความละเอียดภาพรวมรายละเอียดการใช้งานเหมาะสำหรับเข้าใจกระบวนการเกิดของทุกข์ เหมาะสำหรับวิเคราะห์การทำงานของจิตและธรรมชาติ ตัวอย่างอวิชชาสังขารวิญญาณ โทสะเกิดจากเหตุปัจจัย โทษมูละ อารัมมณปัจจัย อารมณ์กระทบ ฐานทางอภิธรรมเป็นพื้นฐานใช้ได้ทั่วไปเป็นการวิเคราะห์เชิงลึกใช้ในอภิธรรมศึกษา ตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัด กรณี ความโกรธโทสะ ด้วยปฏิจจสมุปบาท เวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะความโกรธเกิดจากเวทนาลบอยากกำจัดสิ่งไม่พอใจยึดติดเกิดทุกข์ซ้ำๆ ด้วยปัจจัย 24 ปัจจัยคำอธิบายเหตุปัจจัยโทสะเกิดจากโทษมูละ รากแห่งความโกรธ สหชาตปัจจัยโทสงบังเกิดพร้อมกับจิต ผัสสะ เวทนาลบอารัมมนาปัจจัยโทสะอาศัยอารมณ์ที่กระทบเช่นคนด่าว่าอธิปติปัจจัยโทสะควบคุมพฤติกรรมขณะนั้นวิคติปัจจัยโทสะเกิดแล้วก็ดับไปตามธรรมดา สรุป ปัจจัย 24 การขยายความปฏิจจสมุปบาทในเชิงอภิธรรม สาระหลักคำอธิบายปฏิจจสมุปบาทเป็นหลักกว้างๆว่า สิ่งนี้เกิดจากสิ่งโน้น ปัจจัย 24 เป็นการลงรายละเอียดว่า สิ่งนี้เกิดจากสิ่งโน้นอย่างไร โดยมีลักษณะการเป็นปัจจัยแบบใด การใช้งานปฏิจจสมุปบาทเหมาะสำหรับเข้าใจภาพใหญ่ของทุก BR ปัจจัย 24 เหมาะสำหรับวิเคราะห์การทำงานของจิตและธรรมชาติอย่างละเอียด ฐานอภิธรรมปฏิจจสมุปบาทเป็นพื้นฐาน BR ปัจจัย 24 เป็นการต่อยอดเพื่อการวิเคราะห์เชิงลึก ประโยชน์ขององค์การเข้าใจทั้งสองหลัก เมื่อเราเข้าใจทั้งปฏิจจสมุปบาทและปัจจัย 24 เราจะสามารถ 1. มองปัญหาอย่างมีระบบ รู้ว่าปัญหามาจากไหน 2. แก้ปัญหาได้ตรงจุด รู้ว่าควรจัดการกับปัจจัยใด 3. ปล่อยวางได้ดีขึ้น เพราะเห็นว่าทุกอย่างไม่ใช่ของเรา 4. ฝึกสติและปัญญา ใช้สติรู้ทันจิตในขณะเกิด แหล่งอ้างอิงเพิ่มเติม พระอภิธรรมปิฎกปัจจยวดีงานเขียนของปอ อ่าง ปยุตโตพุทธธรรม อภิธรรมศึกษาคำสอนหลวงพ่อปราโมทย์ปาโมชโชการดูจิตด้วยปัจจัย 24 อรรถกถาแอนดีกาวิเคราะห์ปัจจัย 24 อย่างละเอียด หากคุณสนใจให้ผมช่วยวิเคราะห์ปัญหาชีวิตของคุณด้วยทั้งปฏิจจสมุปบาทและปัจจัย 24 เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าสามารถนำหลักเหล่านี้มาใช้อย่างไร บอกได้เลยนะครับ -4.2 กรรมและวิบาก กรรมและวิบากเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา ที่อธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำกับผลที่ตามมา โดยเน้นว่า การกระทำ กรรม ย่อมมีผลตามมา วิบาก และผลนั้นเป็นไปตามคุณภาพของกรรม ไม่ใช่โชคชะตาหรืออำนาจเหนือธรรมชาติ ความหมายของ กรรม และวิบาก คำความหมายกรรม คัมมา การกระทำที่เกิดจากกาย วาจา ใจซึ่งมีเจตนาเป็นแก่นแท้วิบาก วิปากา ผลที่ตามมาจากกรรมดีหรือชั่วเรียกว่าผลแห่งกรรมหรือผลวิบัติ แนวคิดหลัก กรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำที่มีเจตนา พระพุทธองค์ตรัสไว้ในอังคุตตรนิกาย สรุป กรรมไม่ใช่ โชคชะตา หรือ พรหมลิขิต กรรมคือการกระทำโดยมีเจตนามี3ประเภท กายกรรมการกระทำทางกายวจีกรรมการพูดมโนกรรมความคิดหรือเจตนา กรรมแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ประเภทอธิบายกุศลกรรมกันมาดีเช่นการให้ทาน การรักษาศีล การเมตตาอกุศลกรรม กรรมชั่วเช่นการฆ่าสัตว์ การพูดเท็จ ความโกรธ วิบากคืออะไร วิบากคือผลที่ตามมาจากกรรมไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลร้ายก็เรียกว่าวิบาก ลักษณะของวิบาก เป็นผลที่เกิดขึ้นตามกฎแห่งเหตุและผล ปฏิจจสมุปบาท อาจเกิดในชาตินี้หรือชาติหน้าไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้หากยังไม่ได้รับวิบาก ตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่าย กรรมวิบากทำทานบ่อยกันมาดีวิบากร่ำรวยมีทรัพย์มากพูดไม่จริงกรรมชั่ววิบากถูกโกหกกลับ ไม่มีคนเชื่อถือฆ่าสัตว์กรรมชั่ววิบากมีอายุสั้น ประสบอันตรายบ่อยเมตตาผู้อื่นกันมาดีวิบากมีคนรักใคร่ มีความสงบสุขคิดร้ายกรรมชั่ววิบากจิตใจไม่สงบ มีเวรภัย ความสัมพันธ์ระหว่างกรรมวิบากสังสารวัฏกรรมวิบากกรรมใหม่วิบากใหม่ วนเวียนไม่จบสิ้นเรียกว่าวัฏสงสาร แต่หากเราหยุดทำกรรมที่เกิดจากกิเลสวิบากก็จะหยุดลงนำไปสู่การดับทุกข์ หลักการสำคัญของกรรมและวิบาก หลักการอธิบายกรรมเป็นของของตนเองไม่มีใครรับแทนเราได้กรรมเป็นไปตามเหตุและผลไม่ใช่โชคชะตากรรมมีผลทันทีหรือล่าช้าก็ได้บางกรรมให้ผลในชาตินี้บางกรรมในชาติหน้ากรรมสามารถเปลี่ยนแปลงได้หากเราปรับพฤติกรรมทำกรรมใหม่ที่ดีกรรมไม่ใช่เคราะห์กรรมตลอดกาลสามารถปลดปล่อยได้ด้วยการทำสมาธิและปัญญา การนำกรรมและวิบากมาใช้ในชีวิตจริง 1. รู้ว่าปัญหาที่เจอมาจากการกระทำของเราเอง ลดโทษผู้อื่น 2. ฝึกควบคุมกายวาจาใจลดการทำกรรมชั่ว 3. ทำกันมาดีอย่างสม่ำเสมอสร้างวิบากดีในอนาคต 4. ยอมรับวิบากอย่างสงบใจไม่โกรธเมื่อเจอปัญหา 5. ใช้วิปัสสนาเพื่อดับกิเลสหยุดวงจรกรรมวิบาก ตัวอย่างในชีวิตจริง เด็กคนหนึ่งเกิดมาพิการ บางคนมองว่าเขาต้องเคยทำกรรมชั่วไว้ ในทางอภิธรรม นั่นอาจเป็นผลของวิบากกรรมจากชาติก่อนแต่ในขณะเดียวกัน เราควรช่วยเหลือเพราะการเมตตาเป็นกันมาดีของเรา ดังนั้นไม่ใช่การตัดสินผู้อื่นว่าเขาทำกรรมอะไรไว้ แต่เป็นการเข้าใจว่าทุกคนมีกรรมของตัวเอง และเราเลือกทำกันมาดีได้ทุกขณะ สรุปแบบกระชับ กรรมคือการกระทำที่มีเจตนาวิบาก คือผลที่ตามมาจากกรรมทั้งสองเป็นไปตามกฎหมายแห่งเหตุและผลและเราสามารถเปลี่ยนทิศทางของชีวิตได้ด้วยการทำกรรมดีอย่างต่อเนื่อง แหล่งอ้างอิงเพิ่มเติม พระไตรปิฎกสังยุตตนิกาย อังคุตตรนิกาย งานเขียนของปอ อ่าง ปยุตโตพุทธธรรม กรรมและความรับผิดชอบคำสอนหลวงพ่อปราโมทย์ปาโมชโชการทำกรรมอย่างมีสติอภิธรรมศึกษาวิเคราะห์กรรมในเชิงจิตวิทยา หากคุณสนใจให้ผมช่วยวิเคราะห์ปัญหาชีวิตของคุณด้วยหลักกรรมและวิบาก บอกได้เลยครับ-4.2.1 อธิบายว่ากรรมส่งผลผ่านปัจจัยประเภทใด เช่นกรรมปัจจัยวิบากปัจจัย คำถามนี้ลึกและละเอียดมากครับเรามาดูว่า กรรมส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไรและมันเกี่ยวข้องกับปัจจัยประเภทใดบ้าง เช่นกรรมปัจจัย วิบากปัจจัย เพื่อให้เข้าใจความเชื่อมโยงระหว่าง กรรมวิบากปัจจัย ในทางพระอภิธรรม แนวคิดหลัก กรรมไม่ทำงานลอยๆแต่ต้องอาศัย ปัจจัย เพื่อให้ผล ในทางอภิธรรม กรรมเป็นเพียงเหตุหนึ่งที่จะทำให้เกิดผล วิบาก แต่การจะเกิดวิบากได้นั้นต้องอาศัยปัจจัยหลายประการร่วมกัน ปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับกรรม ในปัจจัย 24 มี 2 ปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับกรรมโดยตรง ปัจจัยคำอธิบายกรรมปัจจัยกรรมเป็นปัจจัยให้เกิดผล วิบาก วิบากปัจจัยกรรมเป็นเหตุให้เกิดผลวิบัติ มาดูรายละเอียดทีละข้อกันครับ 1. กรรมปัจจัย คัมมาแพคคายา นิยาม กรรมปัจจัยคือการกระทำที่เป็นเหตุให้เกิดสภาพธรรมอื่นๆ เช่นจิตหรือวิบาก ลักษณะ กรรมเป็นปัจจัยในการเกิดของจิตบางชนิดเฉพาะกรรมที่แรงพอจะส่งผลให้เกิดวิบากกรรมที่ส่งผลได้ได้แก่กุศลกรรมและอกุศลกรรม ตัวอยัตปะ เมื่อคนทำทานเกิดจิตเมตตาจิตนั้นได้รับอิทธิพลจากกรรมดี เป็นผลให้มีจิตใจสงบเมื่อใครฆ่าสัตว์เกิดจิตที่ไม่สบายใจจิตนั้นได้รับอิทธิพลจากกรรมชั่ว สรุป กรรมปัจจัยกรรมเป็นเหตุให้เกิดจิตหรือสภาพธรรมบางอย่าง เช่นจิตที่เกิดในภพใหม่มาจากกรรมดี ชั่ว 2. วิปากปัจจัย วิปากาแพคคายา นิยาม วิปากปัจจัยคือสภาพธรรมที่เกิดจากการเป็นผลของกรรม ลักษณะ วิบาก ผลแห่งกรรม เป็นปัจจัยให้เกิดสภาพธรรมอื่นๆ วิบากกรรมเป็นผลที่ตามมาจากกรรมวิบากอาจเกิดในชาตินี้หรือชาติหน้า ตัวอย่าง คนทำกันมาดีเกิดในภพมนุษย์มีอายุยืนความยืนยาวนี้เป็นวิบากคนทำกรรมชั่วเกิดในอบายภูมิความทุกข์ทรมานนั้นเป็นวิบาก สรุป วิบากปัจจัยวิบากเป็นปัจจัยให้เกิดสภาวะอื่น เช่นความเจ็บป่วยเป็นผลของกรรมเก่า แล้วกลายเป็นปัจจัยให้เกิดความเครียด ความสัมพันธ์ระหว่างกรรมวิบากปัจจัย ขั้นตอนคำอธิบาย 1. กรรมเกิดขึ้นจากกาย วาจา ใจที่มีเจตนา 2. กรรมสะสมเป็นสังขารในจิต กรรมเก็บไว้ 3. กรรมเป็นปัจจัย กรรมปัจจัย กรรมเป็นเหตุให้เกิดผลบางอย่าง เช่นจิตใหม่ในภพใหม่ 4. เกิดวิบากผลของกรรมปรากฏเช่นความสุขความทุกข์ 5. วิบากเป็นปัจจัย วิบากปัจจัย วิบากนั้นกลายเป็นเหตุให้เกิดสภาพธรรมอื่น เช่นความเครียด ความโกรธ ตัวอย่างรวม คนรวยเพราะทำทาน ขั้นตอนอธิบายกรรมทำทานบ่อยกันมาดีกรรมปัจจัยกันมาดีเป็นปัจจัยให้เกิดจิตที่เมตตาและใจกว้าง วิบากของกรรมคือความร่ำรวยวิบากปัจจัยความร่ำรวยเป็นปัจจัยให้เกิดโอกาสใหม่ๆเช่นการลงทุน ความมั่นคงทางจิตใจ ขยายความด้วยปฏิจจสมุปบาท กรรมวิบากกุศลกรรม ทำทาน กุศลวิบาก ร่ำรวย อกุศลกรรม โกงเงิน อกุศลวิบาก ถูกจับ ขาดทรัพย์ แสดงให้เห็นว่ากรรมเป็นเหตุ วิบากเป็นผล และในกระบวนการนี้ปัจจัยทั้งหลายก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สรุปแบบกระชับ หัวข้อคำอธิบายกรรมปัจจัยกรรมเป็นเหตุให้เกิดสภาพธรรมเช่นจิต ชีวิตใหม่วิบากปัจจัยวิบาก ผลแห่งกรรม เป็นปัจจัยให้เกิดสภาพธรรมอื่น เช่นความเครียด ความสุขความเชื่อมโยงกรรมวิบากสภาพธรรมใหม่โดยผ่านปัจจัยต่างๆนำไปใช้ได้อย่างไร รู้ว่าการกระทำของเราส่งผลในระยะยาว ฝึกควบคุมกายวาจาใจสร้างกันมาดีวิบากดีตามมา แหล่งอ้างอิงเพิ่มเติม พระอภิธรรมปิฎกปัจจยวดีงานเขียนของปอ อ่าง ปยุตโตพุทธธรรม อภิธรรมศึกษาคำสอนหลวงพ่อปราโมทย์ปาโมชโชกรรมและการปลดปล่อยอรรถกถาและฎีกาวิเคราะห์กรรมและปัจจัยอย่างละเอียด หากคุณสนใจให้ผมช่วยวิเคราะห์ปัญหาชีวิตของคุณด้วยหลักกรรม วิบากและปัจจัยบอกได้เลยครับ